จู่ๆนาฬิกาในห้องก็ระเบิดขึ้น นี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่เขาโดนลอบสังหาร เขาคืออาเธอร์หลุยทายาทของกลุ่มบริษัทยักษ์ใหญ่ และเป็นลูกนอกสมรส ด้วยความที่เขาต้องการขึ้นเป็นผู้นำตระกูล มันเลยเป็นเหตุให้ใครหลายคนต่างไม่พอใจในตัวตนของเขาทำให้เขาถูกลักพาตัวกักขัง และโดนลอบสังหารอยู่บ่อยครั้ง แต่ทุกครั้งก็รอดมาได้ แต่นั่นก็ทำให้เขากลายเป็นคนที่ไม่เชื่อใจใครอีกเลย และระวังตัวแจกับทุกเรื่อง สังเกตกับทุกอย่าง แม้แต่บนหลังคาพี่แกก็ยังรู้ว่ามีคนร้าย พี่ก็เทพเกิน เขาเลยเลือกละทิ้งความเชื่อใจในมนุษย์ และขอเชื่อใจเพียงแต่สิ่งที่ไม่มีชีวิตเท่านั้น แต่มีสิ่งหนึ่งที่เขากลับมองผิดไป ก็คือหุ่นยนต์สาวเมดมารีที่อยู่กับเขา แท้จริงแล้วเธอเป็นมนุษย์ เพราะด้วยฐานะทางบ้านที่ยากจน บวกกับต้องการใช้หนี้ให้พ่อแม่ เธอเลยเลือกจะปลอมตัว มาทำงานเป็นหุ่นยนต์เมดเพื่อคอยรับใช้และปกป้องคุณชาย ตอนแรกคุณชายก็เหมือนจะไม่เชื่อ แต่เพราะสีหน้าและท่าทางที่ดูไร้อารมณ์ เขาก็เลยเชื่อว่าเธอเป็น robot ซะงั้น และเมื่อเขาอยู่กับเธอแบบสองต่อสอง เขาก็จะเปิดสวิตช์โหมดขี้อ้อน กลายเป็นคุณชายสุดอ่อนโยน มันเลยทำให้เธอรู้สึกขนลุกกับบทบาทสองหน้าของคุณชาย เพราะกลัวว่าวันหนึ่งความลับแตก เธอคงจะโดนเจือนแน่ ใครสนใจตอนแรกฉายแล้วที่ Ani-One